โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ขณะนี้ตอนนี้ช่องมีทำ openchat เนาะ เพิ่งเปิดห้องใหม่ๆเลย แล้วก็มีทำ Facebook เป็นเพจด้วยนะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับ openchat กับ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็สามารถเข้าไปกดจอยกดติดตามกันได้เลยนะ เข้ามาคุยในห้อง openchat กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ผมจะอยู่ตอบค่อนข้างจะตลอดเวลาเนาะ แล้วก็โอเค ก็เชิญติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในห้อง openchat นะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ว้าว เปิดช่องมาก็
Surrender.
แพ้เลย คอนเทนต์วันนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไอ้ดันนี้นะฮะ พอดีว่า farm อยู่ ก็ปล่อย farm ต่อไป
You'll start from the saved point.
ปล่อยมันไป วันนี้จะมา
Surrender.
คืออยากตอนแรกอะพยายามเอาจากบูมนะฮะ ไปลง RTA แล้วอยากได้ คลิปมาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะฮะ ว่าตอนลงโดยใช้จักรบูมเป็นยังไง สรุปแล้วคือส่วนมากแพ้ดาบ แพ้ดาบ ไม่แพ้ดาบก็คือโดนแบนนั่นแหละ แล้วก็เอาแค่จะอัดคลิปเน็ตก็หลุดโชว์เลยอ่ะ ช่างมัน ยังไงผมเปิดคลิปอยู่แล้ว คือไม่ได้อิงเลยกับเกมเท่าไหร่ เดี๋ยวผมเปิดเป็น display ก่อนนะ น่าจะใช่ละอ่ะ อันนี้ คือผมจะให้ดูนะ คือ2 วันที่ผ่านมาผมพยายามใช้จักรบูมดาฟลงไปเกือบทุกเกม ผมลบไปหลายๆคลิปแล้ว เพราะว่ามันไม่ได้ใช้จักรบูม ผมก็เลยลบทิ้ง ซึ่งเอาจริงๆนะ ต่อให้ไอคลิปที่อัดมาเนี่ย สุดท้ายผมก็คือเลือกว่าไม่ลบคลิปแล้ว เอามาให้เพื่อนๆดูเลยนะว่า จักรบูมผมไม่ได้เล่น <laughs> คือผมโดนแบนดูดิ เนี่ย ผมโดนแบน นี่คือเกมที่1ที่ผมจะให้ดู นี่คือเกมที่2ฮะ เนี่ยฮะเขาก็แบนจากบูมอยู่ดี ลองดูดับเขากับดับผมนะ สุดท้ายเขาก็แบนจากลมอยู่ดีเนาะ อันนี้เขาได้ดับก่อนนะ1ตัว ดับนี้ เขาดับอาร์คมา ก็คือผมดับไปทางธนูเนาะ เพราะเจอคีป ซึ่งแถวหลังเขาไม่ได้น่ากลัวอะไร ก็คิดว่าน่าจะแบบนี้น่าจะโอเค แต่สุดท้ายเขาก็ คือเนี่ยผมแอบงงด้วยนะ คือเกมเนี้ยเขาก็แบนจากบูมผมอยู่ดี แต่ว่าเขาเอาดีเคมืดมา ซึ่งดีเคมืดจะแพ้กับธนูน้ำ ดีเคมืดอะจะแพ้แค่ธนูน้ำนะในทุกตัวตรงเนี้ย เพราะตัวอื่นตีติดคี DK มืดจะ active passive ตัวเองเนาะ แต่สุดท้ายเขาก็ยังแบนจากบูมก็คือกลัวเหม่อลอยอะไรประมาณนี้แหละนะ อันนี้เดี๋ยว เนี่ยจะให้ดูว่า DK มืดมันก็ คือมันแพ้คือแพ้ทางไงก็คือแพ้ทางนะ เนี่ยก็โดนธนูสอยไป ซึ่ง passive มันก็ไม่ได้ทำงานได้เต็มที่นะ เนี่ยแล้ว DK ก็คือวิ่งตีมั่วเลย ตัวธนูผมก็คือยิงฟรีไปเรื่อยๆนะ เจนอตก็ตีไม่เข้าอยู่ดีนะ สุดท้ายก็ตายด้วยฟิตไฟแทน เพราะโดนปิดเมอร์ลอยอยู่ดี ไปเกมต่อไปคือจากบูมไม่ได้เล่นไม่ได้จะเน้นอะไรให้ดูเลย เพราะจากบูมมันไม่ได้ลงไง พยายามจะเอาจากบูมลง นี่ดูพายแสง อาร์คแสง โอ้โห ผมนี่แบบ อยากจะได้สมัยเล่นออเบียนะ เล่นคีน่าไม่ต้องมาก็ได้ ไม่ค่อยอยากได้ เนี่ยหยิ่งไหม จริงๆก็ยังอยากได้อยู่ดีนะ อย่างน้อยมีก็ มีให้เลือก ตอนนี้มันเลือกไม่ได้ไง เนี่ย สุดท้ายก็แบนจากบูมอยู่ดีนะฮะ พยายามกูไม่ต้องได้เล่นพอดี เอาแต่เกมนี้แพ้นะ แพ้ปะวะ แพ้ดิ เจอจำได้ว่าคนเนี้ยพลังโหดมาก ผมอัดไม่ถึงพลังตอนจบนะ แต่ผมแพ้ที่เจนอตเขาแรงมาก แรงแบบแรงแรงมากๆ แรงไม่รู้จะแรงไงเลย อันนี้ คือเกมที่ผมได้เล่นจากบูมใน RTA เกมเดียว เกมเดียวเลยใน 2 วันที่ผ่านมาเนี่ย อันนี้คือเกมเดียวที่ผมได้เล่นจากบูม คือ 2 วันไปถึง 10 แมตช์นะ ผมเล่นวันละ 5 แมตช์เท่านั้น และนี่คือเกมเดียวที่ผมได้เล่นจากบูมครับ มาเรามาดูกันว่าจากบูมที่ได้เล่นในสนาม RTA จริง ๆ แล้วเป็นยังไง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมบอกเลยนะว่าจากบูม ไม่เหมาะกับ RTA นะ เพราะ มันถึงเราจะโดนแบนจากหรือโดนแบนบูมไปอ่ะ เราโดนบังคับว่าเราต้องแบน อีกตัวหนึ่งอ่ะที่เป็นคู่กันเนาะ ซึ่งหมายความว่าเราจะแพ้การ draft การ draft เราจะยากมาก การแบนเขาเราก็ยาก คือ เนื่องจากว่าจากบูมมันเหมือนว่าเราเหลือ จากเรา pick draft 5ตัว เหมือนเราเหลือ draft แค่2 3 4ตัว เหมือนสมัยก่อนที่ draft 4ตัว เราแบนโดนแบน1ตัว แบบนั้นเลยมัน feeling นั้นอะแต่ว่ากลับกันอะสมัยนั้นอะ4ต่อ4ไง อันนี้มันกลายเป็น4ต่อ5แล้ว คือเราแบนจากบูมไปคู่หนึ่งอะ อีก4ตัว อีก3ตัวของเรามันจะต้องแบบ cover ทั้งหมดได้อะโดยที่ฝั่งเขาอะ มัน5ตัวเราต้องเลือกแบนอะ ซึ่งพูดจริงๆคือมันยากมากตอน draft อะจะอธิบายยังไงดีวะ คือถ้าเกิดเราเล่น5-5เราโดนแบน1ตัว เราแบนเขา1ตัว เราจะดูแล้วว่าเราโดนแบนตัวไหน เราจะเล่นอีก4ตัวที่เหลือเราจะแบนตัวไหน เพื่อที่จะให้มัน ยังแก้ทางโดยรวมของทีมตรงข้ามได้เหลือใน3ตัวที่เหลือ แต่จากบูมแกว่าเหลือ2ตัวแล้วอีก3ตัวมันโดนล็อกมาว่าแบบมันต้องเป็น combo นี้ combo นั้นอะไรเงี้ยมันทำให้เราพลิกยาก อ่ะ ทีมเขาครับโพแสงเจนอนนะอันนี้ผมกลัวเจนอนนะเพราะทีมผมเป็นธาตุลม3ตัวผมพูดตรงนี้เลย แต่ว่าโพแสงก็น่ากลัวเหมือนกันเพราะว่า เราเข้าไปล้วงหลังเขาไม่ได้ไม่มีแอด ทีนี้ผมตัดสินใจแบนแพนด้าเพราะว่าผมต้องเล่นจากบูม จากเป็นขวานแพนด้าก็เป็นขวาน ผมคิดว่าถ้าเล่น เซตเนี่ยจากบูมแล้วก็นูลมอ่ะผมสามารถเก็บกาโร่ได้เร็วพอที่ตั้งแต่ต้นเกม มาดูกัน เนี่ยฮะวิธีเล่นก็ไม่ยากครับกด Q รัวๆครับกด Q ที่ตัวจักรรัวๆครับมันก็จะเจนอสก็ติดเนี่ยติดเหม่อลอยติดห้ามหลบ buff ติดปีกแดงจากธนูนะตายไปแล้วครับตายตั้งแต่เกมเริ่ม โดยที่ โพแสงไม่ได้ทำอะไรเลย เห็นปะ โพแสงไม่ได้ทำอะไรเลย อ่ะอีกทีหนึ่งนะ ให้ดูอีกทีหนึ่ง แล้วเดี๋ยวตอนจบมี stat ให้ดูรู้สึก
Not enough summoner mana.
เนี่ยผมไม่ได้ยังไม่ได้สับผูกจิตเลยนะจริงๆควรสับผูกจิตทีนึงนะแต่ว่าไม่เป็นไร ตื่นเต้นพูดจริงๆตอนนั้นตื่นเต้นแต่จากบูมอะ ละลายกาโร่ดีจริงๆแล้วคนยังไม่ค่อยรู้นะ เนี่ยฮะก็ธาตุลมหมดเลยนะ ผมเลยกลัวเจนอสไงดูดิกาโร่เขา150,000เลยนะ เนี่ย damage ที่ทำได้ก็ไม่มีตัวไหนถือว่าหวือหวานะ คือ จะให้ดูเนี่ย damage ถือว่าไล่ๆกันเลยนะดูดิคีน่ายัง damage เยอะอะ คือทุกตัว damage เฉลี่ยเท่าๆกันนะแต่ว่าอาศัยการปิด buff ปิดปีกแดงไม่ให้เขา buff ตัวเองไม่ให้เขา regen ได้อะไรประมาณนี้เนาะปิด passive กาโร่เนี่ยสำคัญมาก ก็วันนี้คงมีให้ดูแค่เกมเดียวเกมนี้เนาะ เพราะว่า คือหาเกมอื่นให้ดูไม่ได้นะครับแล้วหลังจากนี้ก็คงไม่ได้พยายามใช้จากบูมในการ RTA แล้วพอรู้สึกว่าตอนนี้ rank ตัวเองร่วงหนักมากเพราะว่าแพ้ draft พอแพ้ draft แล้วแบบ หนักหนักจริงก็รอบนี้ก็บอกเลยว่า ตู้นี้คงเป็นตู้แรกที่ผมคงต้องพูดนะว่า ไม่เหมาะกับ RTA จริงๆคือหาวิธีเล่นแบบไม่ได้ยากมากๆโอเคก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊าย
You'll start from the saved point.
บายสวัสดีครับ